สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพีชอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พีชจะมาทำคลิปสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณเพื่อนสนิทของพีชนะคะ ตั้งแต่ป ห้า แล้วก็ ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนเป็นเดือนๆแล้วนะคะ เพราะไม่ได้ไปโรงเรียนก็ เดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆของพีชก็มาอยู่ในสายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูชมหน้าของเพื่อนๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือไม่ได้เตรียมกันจริง ๆนะคะอันนี้ก็ อะไรไม่รู้อันนี้เหมือนเพิ่งตื่นเลย แล้วคนนี้ก็เอาผมอยู่ค่ะ ไม่สะดวกเปิดกล้อง <laughs> เหมือนแกล้งเพื่อนอะ โอเคค่ะ ตอนนี้เพื่อนพีชก็มาครบทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เพื่อนคนแรกกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเพื่อนคนแรกที่เราจะสัมภาษณ์กันนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟางค่ะ
ทำไมไม่มาเต็มหน้า อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
สิบสองค่ะ
รู้สึกยังไงกับการแบบว่า รู้สึกยังไงกับการต้องเรียนออนไลน์แล้วก็อยากไปโรงเรียนหรือเปล่า
แปด ไปโรงเรียน
อยากไปโรงเรียน เหมือนกันหวังว่าเทอมสองจะได้ไป โอเค เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนคนที่สองของเรากันแล้วนะคะ
รู้สึกไม่อยากไปโรงเรียน
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟย์ค่ะ
อายุ
ชอบเรียกว่าเฟย์เฟ่ค่ะ ไม่รู้เป็นไรค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
สอง
อ่า รู้สึกยังไงกับการไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็อยากไปโรงเรียนหรือเปล่าคะ
อยากไปอยู่ค่ะอยากไปเตะกีตาร์ค่ะ
<laughs> อันตรายนะคะ เพื่อนคนนี้อย่าไปโคมันนะคะ <laughs> หยอกเล่นค่ะหยอกเล่น โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนคนสุดท้ายของพีชแล้วนะคะ ก็คือ อ๋อ แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อน้ำฟ้านะคะเรียกสั้นๆว่าฟ้าก็ได้
อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ปีนี้อายุ สองปี
รู้สึกยังไงกับการไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็อยากไปโรงเรียนหรือเปล่าคะ
รู้สึกว่า ทำงานเยอะมาก งานหนักมาก
อยากไปหรือเปล่าคะโรงเรียน
อยากไป อยากไป
อยากไปขนาดไหนคะ
เพื่อนเยอะ มาก
เพราะสาเหตุอะไรถึงอยากไปคะ
เฟ คิดถึงเฟอยากเตะเฟ
<laughs> แก๊งนี้เถื่อนค่ะ แก๊งนี้เถื่อน <laughs> หยอกเล่นนะคะ เป็นผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสัมภาษณ์แบบ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Fish นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ